พนักงานสอบสวนได้คุมตัวผู้ต้องหาคดีขอนแก่นโมเดลครับที่เพิ่งเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่เป็นรายที่ 5 ฝากขังต่อศาลทหารผลัดแรกเป็นเวลา 12 วัน ที่ศาลทหารกรุงเทพพนักงานสอบสวนได้ควบคุมตัวนายวีรชัยชาบุญมีผู้ต้องหา1ใน 9 คนที่ถูกออกหมายจับในคดีขอนแก่นโมเดล ซึ่งก่อนหน้านี้นายวีรชัยได้หลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ก่อนขอเข้ามอบตัวเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมาที่ค่ายเปรมติณสูลานนท์อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นก่อนถูกนำตัวส่งพนักงานสอบสวนกองปราบปรามมาดำเนินคดีที่ศาลทหารกรุงเทพโดยผู้ต้องหารายนี้เป็นกลุ่มที่ถูกออกหมายจับในคดีขอนแก่นโมเดลซึ่งผู้ต้องหาหมิ่นสถาบันเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยพนักงานสอบสวนได้นำตัวนายวีรชัยมาขออำนาจศาลทหารฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา 12 วันตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 17 ธันวาคม คดีนี้เจ้าหน้าที่สืบทราบว่าผู้ต้องหามีพฤติกรรมการสื่อสารกันในโซเชียลมีเดีย วางแผนเตรียมการก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่ต่างจังหวัดและในกรุงเทพมหานครจนนำมาสู่การรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมด 9 คน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวได้แล้วรวม 5 คน คือจ่าสิบตำรวจประทินจันเกตนายณัฐพลณวันเลนายวัลลภบุญจันทร์นายพาหิรันกองคำและนายฉัตรชัยศรีวงศาและล่าสุดนายวีรชัยชาบุญมี โดยยังมีผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีประกอบด้วยนายพิษณุพรหมสอนนายมีชัยมุ่งมนตรีขณะที่นายธนกฤษทองเงินเพิ่มทนายความว่าแจ้งว่าอยู่ในการควบคุมของเรือนจำจังหวัดขอนแก่น พลเอกทวีปเนตรนิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเปิดเผยว่าผู้ต้องหาที่มีการจับกุมก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสอบสวนขยายผลและเมื่อมีข่าวว่าจะมีการก่อเหตุป่วนเมืองเจ้าหน้าที่ได้ติดตามดูพฤติกรรมของกลุ่มคนต่างๆที่อาจมีการสะสมอาวุธรวบรวมพลหรือนัดหมายเพื่อดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเข้มข้นมากขึ้น